ดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ พบกับครูตุ๊กนะคะ ในวิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการกวาดพื้นและถูพื้นนะคะ เป็นตอนที่1นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้ค่ะ เด็กๆสามารถบอกเครื่องมือที่ใช้ในการกวาดพื้นนะคะ ได้ สามารถใช้เครื่องมือในการ กวาดพื้นได้อย่างถูกวิธี เห็นความสำคัญของเครื่องมือที่ใช้ในการกวาดพื้น เครื่องมือที่ใช้ในการกวาดพื้นนะคะ มีดังนี้ ไม้กวาดดอกหญ้า ไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามยาว ไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามสั้น ที่ตักผง วิธีการใช้งานนะคะ ง่ายๆเลยเด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ เครื่องมือที่ใช้ในการกวาดพื้นนะคะ จะมีวิธีการใช้งานอย่างนี้เลย สำหรับไม้กวาดดอกหญ้านะคะ การใช้งานก็คือจับไม้กวาดนะคะ ให้เอียงเล็กน้อย โดยหันปลายไม้กวาดออก แล้วค่อยๆกวาดสิ่งสกปรกนะคะ จากมุมห้องมากองรวมกันไว้ จากนั้นกวาดเศษผง ใส่ที่ตักผงแล้วนำไปทิ้งในถังขยะนะคะ ต่อมาค่ะ ที่ตักผงนะคะก็คือจับบริเวณด้ามของที่ตักผงแล้วใช้ไม้กวาดดอกหญ้ากวาดเศษผงใส่ที่ตักผง เพื่อนำขยะหรือเศษผงไปทิ้งได้สะดวกขึ้น ต่อมานะคะ ไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามยาว วิธีการใช้งานนะคะ ใช้มือที่ถนัดนะคะ จับด้านบนของด้ามไม้กวาด และใช้เครื่องมือ ข้างที่ไม่ถนัดจับให้ต่ำลงมา แล้วกวาดโดยเอียงไม้กวาดเล็กน้อย ขณะใช้กวาดควรมีผ้าปิดปากหรือปิดจมูกนะคะ ป้องกันฝุ่นละอองเข้าสู่ร่างกายด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ วิธีการใช้ ไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามสั้น ให้จับนะคะตรง ปลอกนะคะที่มีปลอกหุ้มนะคะ ให้เอียงเล็กน้อยแล้วนั่งยองๆ กวาดเศษขยะหรือน้ำไปในทิศทางเดียวกัน เวลากวาดน้ำไม่ควรสะบัดปลายไม้กวาด เพราะจะทำให้น้ำกระเซ็นเปียกตัวเราได้ ภารกิจวันนี้นะคะ เด็กๆให้เด็กๆนะคะ ออกแบบเครื่องมือ ที่ใช้ในการกวาดพื้นมาคนละหนึ่งอย่างนะคะ จะเป็นไม้กวาด ดอกหญ้า ไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามยาว หรือไม้กวาด ทางมะพร้าวด้ามสั้นนะคะ ก็ได้นะคะ แต่ว่าเด็กๆออกแบบให้มีสีสันสวยงามนะคะ ตามที่เด็กๆชอบได้เลย พร้อมทั้งเขียนวิธีการใช้งานนะคะ อย่างอันนี้เขาบอกว่าเขาเลือกเป็นไม้กวาด ดอกหญ้าใช่ไหมคะ เขาก็จะเขียนวิธี มาบอกว่าใช้งานอย่างไรนะคะ สรุปบทเรียนวันนี้ค่ะ การกวาดพื้นจะทำให้บ้านสะอาดน่าอยู่ ดังนั้นเราจึงเรียนรู้วิธีการใช้เครื่องมือที่ใช้กวาดพื้นอย่างถูกวิธี เพื่อให้พื้นห้องสะอาดและถูกสุขอนามัย ค่ะ พบกันครูตุ๊กได้ใหม่นะคะ ในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ